โอ้ยสถานการณ์น้ำตอนนี้แรงมากเลยนะครับ บ่อที่เคยมีน้ำเต็มตอนนี้ก็ เห็นว่าแห้งไปแล้วนะครับ อันนี้ห่างจากอำเภอห้วยลาดนะครับ ประมาณ 6 กิโลนะครับห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์พอดี มาจอดดูน้ำนะครับ เห็นวิวสวยดีนะครับ นี่ลุงเขากำลังจะหว่านแหนี่ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ดูนะครับ มือฉมัง สุดยอดเลย ที่เห็นถุงด้านหลังนี่เห็นไหมแต่ถุงใส่ปลานะครับ ได้ปลาอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ มือฉมังมือฉมัง วิวดีครับฝนกำลังจะตกแล้วดูเมฆ นะครับขอให้ตกลงมาเถอะนะจะได้ไม่แรงนะครับ ไม่งั้นแรงมากนะดูดิ ตำบลสามแวงนะครับ นี่มาละ สุดยอดครับ ได้ปลาไหม แล้วที่อยู่ในไอตัวย่ามอะปลาอะไร น่าจับได้ปลาอะไร โอ้ สุดยอดเลย น่าได้แล้วตัวหนึ่งตัวเล็กกระจิ๋วหลิว ได้แล้วครับ วันนี้ว่างเว้นจากภารกิจนะครับก็เลยขับมาเซอร์เวย์หา ดูลำน้ำเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ปกติตรงนี้นี่น้ำ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะเนี่ย จะลงมาไม่ได้นะจะลงมาไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำมันจะท่วมหมดเลยนะครับปีนี้มันแรงนะ จนเนินดินเก่ามันโผล่เลยเห็นไหมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่างว่าอะไรครับ ปีนี้แรงจริงๆรอฝนอย่างเดียวครับเป็นบ่อบัวนะ ตรงนี้ผมว่าเขาน่าจะขุดเพิ่มนะบ่อนี้1บ่อนะครับ แล้วก็บ่อนี้อีกบ่อหนึ่งนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นบ่อใหญ่เลยนะเห็นไหม อันนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ บ่อใหญ่นี้ยังมีน้ำอยู่อันนี้ยังมีน้ำอยู่แต่ก็แห้งเต็มทีนะเนี่ยปกติแล้ว น้ำจะท่วมสันเขื่อนตรงนี้นะ นะครับแต่ปีนี้มันแรงมากเลยนะครับมันก็เลย กลายเป็นว่าน้ำมันเหลือแค่นี้แต่ก็ยังมีปริมาณน้ำให้พอมาชมวิวได้เมื่อกี้ผมมาตรงนู้นเห็นไอ้นี่นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำนกกาดำเต็มเลยนะครับ นกอะไรพวกนั้นนะแต่ถ่ายไว้ได้ไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดูลุงอีกคนนึงเขาเหวี่ยงแหทางด้านนู้นดีกว่าครับอากาศค่อนข้างร้อนเลย ข่าวมาว่าเป็นปลาสร้อยนะนี่ปลาสร้อย ตัวกำลังขนาดกำลังดีนะครับ เจ๋วเลย วันนี้ก็มาเก็บข้อมูลนะ เพราะว่าเผื่อ ว่าเดี๋ยวพอได้เรือมาจะเอาเรือมาลองพายเล่นอ่างนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เงียบสงบด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันน้อยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ กว่าเรือจะมาก็ มีน้ำให้พายพอดีแหละถ้ามาก็ใกล้บ้านครับ จากบ้านมาวิ่งมาประมาณสัก 20 กิโลนะครับ ถือว่าไม่ไกลก็มาพายซ้อมเล่นได้นะ ถ้าไปห้วยจระเข้มากก็อาจจะใกล้กว่านี้นะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกช้อยส์หนึ่งอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเผื่อมาพาย เล่น แห เอาละครับ ฝนมาแล้วนะครับก็จากนี้ก็เดี๋ยวขอเดินทางกลับดีกว่านะ อบต.สามแวงนะครับที่พามาชมวิว ฝนมาแล้วนะครับด้านหลัง เห็นไหม ก็พามาดูวิถี ชีวิตนะครับจับปลาจับอะไรนะครับแล้วก็พามาชมวิวมาดูสระ ก็จากอำเภอ จากบุรีรัมย์นะครับขี่มาอำเภอห้วยลาด แล้วจากอำเภอห้วยลาดก็ผ่านมาทางนี้อีกประมาณ6 กิโลก็จะเป็น อบต.สามแวงนะครับก็จะเจอสระใหญ่นี่แหละนะสระใหญ่มากนะครับ วันนี้มา survey นะวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนแคมปิ้งทอล์กอภรพัฒน์สวัสดีครับ